ครับผมสวัสดีครับ FC สุขุสุคนว่าติมาเอาเกิบไหม ไอ้จงไว้ได้อหะนะไอ้จงไว้ปลูกน้ำหัวเฮ็ดให้เป็นหัวนะ ไอ้จงไว้ได้อฮะ อาจารย์ไอ้ลกถิ่มเบิดแล้ว หลายต้นอยู่นี่ เนี่ยว่าสิเอาไป ว่าสิเอาไปปลูกเฮ็ดเป็นหัวนะเนี่ย ต้นมะขามเล็กนะครับผม ใส่คูใส่เดี๋ยวนี้ เอาลืมเอาขากล่องมานำ นะครับผมนะก็ เอาผมมียังไง
นี่บ่คนมากิน
<laughs> มาแล้วครับผม ทีมงานหาอุปกรณ์นะครับตอนแรกก็หาขี้ไก่เดียนก่อนนะครับผม หาขี้ไก่เดียนก่อน ใส่เบ็ดที่ไปซิดเบ็ด ตัวเดียว <laughs> ได้สองตัวแล้ว งานแบบใดหายากๆเด้
ลูกน้องในเวลาเลย ลูกน้องในเวลาเลย
เอาไปต้นมาเกี่ยวมันแล้วบ่
ไม่พอเวลาลืมเนี่ยสั่ง
ลืมโทรสั่งไอ้ห้ำให้เราตัวนี้บ่ สิเบิดแล้วว่าซั่นนะ
ผู้ใด
ไอ้สาธิต สั่งไอ้สาธิตให้มาส่ง
ไปใส่หมดไปที่ โอ้
หาใส่เดือนต่อ
เลย
<laughs> นี่เด่นดองๆอยู่นี่ ไป พอละ ซ้ำนี่ก็ได้แล้วเอาห้ามล่อ เสียไปเกียร์เสียเอาไปเกียร์ปลาเลยเนี่ย <laughs> ก้อนเหียก็เดี๋ยวเอาไปเกียร์ปลาทีเลยเนี่ยโอ้ <laughs> ก้นไปหลายปานนั้นว่าจะเอาไปเกียร์ปลา เบ็ดลูกพี่โตไว้ใส่ปะ เบ็ดลูกพี่โตจะไว้ใส่ปะ ที่แหล่แล้วมีเบ็ดอยู่ดิ เบ็ดไอ้ที่จะปักน้ำให้น้องให้น้องให้น้องให้หน้าเนี่ยวะ ไอ้ห้าสิมาใส่เบ็ดอยู่นี่ไอเห็นปลาคอบอนจุบจับจุบจับอยู่
นี่อยู่ ถามเรา
เรามีเบ็ดอยู่ดิ เคยเห็นเรามีเบ็ดอยู่ เจ้าก็ไปใส่หรอบุ ใส่ปลาคออยู่อัน คว้างใส่ไก่อันพญาทนน้ำอ่ะนะ
ไม่ได้
ฮะ โอ้เรามาแล้วบ่ พอดีตัวนี้
มารักฝังเรา
บ่ก็ได้ ตกปลาให้เราอะล่ะ ก็เอาไว้ปิ้งกินแน่ตัว
ถึงตำหุ้ง
เออ ฮะบ่ฮู้อยู่ไสวะโอ้บ่ฮู้อยู่หน้าเฮือนมีอยู่เด้
โอ้โหเจ้าก็ตัดทิ้งเลย
ตัดต้นเดียว ต้นอยู่นี่ต้นอยู่ไอ้นี่ ต้นอยู่ฟังนี่
ไม่
มาซิดเบ็ด มาเบิ่งต้นบักฮุ่งพร้อมปลูกไว้ อันอยู่แถวนั้นบ่ได้ตัดอ่ะนะอยู่หั่นต้นหนึ่งแต่ว่าตัดต้นเดียวอยู่แถวนี่ล่ะ ที่โตปลูกไว้
แต่ว่าต้นเดียวที่ตัวตัด
เอาเตะ
ตัวที่
เออเตะ ใส่เบ็ดเจ้าพอ เบ็ดเจ้าเด้ เพิ่นน่ะเพิ่นได้เวลาเพิ่นน่ะ มาถ่ากินรอด เจ้าซีดบังใด เจ้าซีดเบ็ดบังใด
กูเอาร่างเขาเนี่ย
<laughs> พี่แม่ มาเอาข้องใส่ไก่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวเข่าพอดี แม็ก เกี่ยวเข่าได้ขาย รุ่นนี้
เออเกี่ยวเขานะ
เกี่ยวเข่าพ่อหลับ มาแล้ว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  พอจะทนมาเนี่ยมันจำได้
ตัวนี้เจ็ดตัวเนี่ยพอมามัน ตายสองตัว
อ๋อ เบิ่งห่านตัวนั้นมันกินลำแล้วมันก็กินน้ำ ดูห่านตัวนั้นมันกินลำแล้วก็กินน้ำอ่ะ มันคาบลำแล้วก็มากินน้ำ <coughs> มันใหญ่มันแข็ง กินห้ามแล้วก็กินน้ำ จะหยาดมันแข็ง แล้วมันจะเดินตามทำไม ไอ้ที่มีอยู่มันก็ไม่กิน ยางน้ำข้นเลยเธอ มันยางน้ำพญายทน ทาน